สวัสดีครับเฮียตี๋มาแล้วเว้ยวันนี้ 3 คันที่อยู่ข้างหน้าพวกเองวันนี้
ไปโชว์รูมไหนก็มั่นใจ เหมือนมีเงินพร้อมสตาร์ทในมือ แค่ตอบถ่ายส่ง กรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
CBR650F ปี 2018 ท่อ slip-on ไทเทเนียม ยางหน้าหลังล็อตโซ่ 2 ครอบถังคาร์บอน ชิวหน้าแต่งมีเรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าพร้อมใช้งานแล้วกันคันนี้เลขไมล์อยู่ที่
จัดเต็ม
23,000 โล เฮ้ย นี่รถมันแฟดมานี่หว่า
ใช่
โอ้โห 159,000 เท่านั้น
159,000
คันต่อมา cbr500r ปี 2020 สีดำตัดสติกเกอร์สีแดงได้ท่อ Akrapovic ลั่นๆ 1 ใบ รถสวยพร้อมใช้งานมือเบรกมือคลัตช์แต่งมีแล้วกุญแจ 2 ดอก เลขไมล์ 13,000 โล
13,000 โล
จะ 119 ก็กระไรอยู่ เอาไป 109,000 พอ
109,000 พอ
และคันสุดท้าย Ducati Monster 795 ABS ปี 2013 ราชาแห่งปีศาจอยู่ที่นี่แล้ว ตัว DP ท่อกองกล่อง ท่อเทอร์มิมีแล้วยางหน้าหลังใหม่ บังโคลนหลังเป็นคาร์บอน บังโคลนหน้าคาร์บอน ปั๊มบน ปั๊มคลัตช์แต่งเลขไมล์ 20,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ชึ่งเดียวติด สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 99,000 เท่านั้น สนใจติดต่อที่
99,000 062-835-2742 ครับ
อย่าดีเลยดิมึงอะ